ลากับตั๊กแตน วันหนึ่ง ขณะที่ลากำลังเดินอยู่ในท้องทุ่ง มันพบตั๊กแตนตัวหนึ่งกรีดร้องอย่างเบิกบาน ตรงมุมหนึ่งของทุ่งที่มีหญ้าขึ้นเต็ม เจ้าลาฟังเพลงของตั๊กแตนด้วยความชื่นชมยิ่งนัก มันเป็นเพลงที่เปี่ยมด้วยความร่าเริง จนหัวใจที่ใฝ่หาความสำราญของลา แทบจะล้นไปด้วยความปรารถนาที่จะร้องเพลงให้ได้อย่างตั๊กแตน อะไรกันหรือ เจ้าลาถามอย่างนอบน้อมยิ่ง อะไรทำให้ท่านมีเสียงไพเราะเสนาะหูเช่นนี้ ท่านกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือมีน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ใดที่ทำให้ท่านขับขานเพลงได้วิเศษเช่นนี้ มีสิ เจ้าตั๊กแตนผู้นิยมชมชอบความขบขันตอบ พวกเรากินน้ำค้าง ท่านลองดูก็จะรู้เอง ดังนั้นในเวลาต่อมา เจ้าลาก็ไม่กินไม่ดื่มสิ่งใดอีกเลยนอกจากน้ำค้าง เป็นธรรมดา ไม่นานเจ้าลาโง่ผู้น่าสงสารก็ตายจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กฎแห่งธรรมชาติไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ พุทธภาษิต อุฏฐาเนนะปะมาเทนะ สัญญะเมนะ ทะเมนะจะทีปัง กะยิราถะเมธาวี ยัง โอโค นาภิกีรติ ผู้มีปัญญาพึงสร้างเกาะที่น้ำหลากมาท่วมไม่ได้ ด้วยความหมั่น ความไม่ประมาท ความสำรวมระวัง และความข่มใจ